สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวส้มทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่านะครับ ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆ นะครับ บรรยากาศเหมาะๆ มาหาเลาะเก็บผักหวานนะครับ เข้าป่าพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ในฤดูกาลนี้จะเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับผักหวาน ซึ่งก็เริ่มเกิดหลายแล้วนะครับ เป็นผักหวานป่านะครับ พี่น้อง จะนำพาพี่น้องเข้าป่า ปีนี้ก็ถือว่าดีพอสมควร ไฟป่าบ่มีนะครับ เพราะว่าทางภาครัฐเขาดูแลเข้มงวดสำหรับในปีนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นจั่งใดสำหรับผักหวานในปีนี้นะครับ ตามบ่าวส้นมานะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ นี่กำลังถอดนะครับ นี่ยอดงามๆ เลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ผักหวานพี่น้องกำลังงามนะครับ ปอกงามเลยช่วงนี้นะครับ นี่ โอ้โห คักนะครับ คัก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  มา มา มาเก็บกันนะครับ พอดีเก็บนะครับ ยังบ่ยาว ออกแต่ยังบ่ดกนะครับ แต่ว่าพอดีเก็บเลยพี่น้อง สำหรับผักหวานพอดีแกงนะครับ ของป่าอ่อนๆ ป๊าด งามอีหลี โพดผักหวานพี่น้อง โอ้ย งาม แดดก็เริ่มฮ้อน ผักหวานก็จะทอดเด้ทีนี้ โอ้ย งาม งามคักงามแน่ นี่นะครับ ผักหวานป่าพี่น้อง สวยๆ งามๆ นะครับ ยอดอ้วนๆ เลยนะครับ สวยอีหลีพี่น้องนะครับ งามๆ นะครับ ผักหวานป่า เก็บจากป่าโดยเฉพาะนะครับ บริเวณพื้นที่ป่านะครับ ที่มีผักหวานคือป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าเต็งรังนะครับ ที่มีผักหวานเกิดนะครับ ก็ได้พอแกงนะครับ สำหรับเริ่มต้นฤดูกาลเก็บผักหวานแล้วนะครับ พี่น้อง มาเด้อนะครับ มากินแกงผักหวานนำบ่าวส้นนะครับ แกงแซ่บๆ ใส่ไข่มดแดง ฤดูของมันนะครับ ผักหวานไข่มดแดงนะครับ ของคู่กัน แซ่บคักนะครับ พี่น้อง หากได้กินแล้วรับรองจะติดใจนะครับ อาหารชั้นสูง ผักปลอดสารพิษ ผักปลอดภัยนะครับ ผักหวานป่าของแซ่บ เด็ดจากต้น หอมๆ สดๆ ใหม่ๆ แกงสดฮ้อนๆ แซ่บอีหลีนะครับ พี่น้อง